รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ ชาวส่งเสริมสหกรณ์
อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับกลับมาเจอกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกเช้าวันอังคารตั้งแต่
ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ
6 โมงเช้าเป็นต้นไปทางช่อง 11 ครับเช่นเคยในสัปดาห์นี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วในจังหวัดสมุทรสาครครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นที่ตั้งของสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัดนะครับที่นี่ครับมีการร่วมมือกันของสมาชิกสหกรณ์ที่มีการผลิตสินค้าเกษตรมากมายหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้จากว่านหางจระเข้ครับซึ่งสินค้าเกษตรทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวครับและในตอนนี้ผมนัดกับผู้จัดการสหกรณ์เอาไว้เพื่อที่จะพูดคุยกันเกี่ยวกับภาพรวมของการร่วมมือกันของสมาชิกนะครับการประสานการเชื่อมโยงกับสหกรณ์อื่นๆรวมไปถึงการส่งเสริมจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ด้วยนะครับเดี๋ยวตามผมไปคุยกับผู้จัดการสหกรณ์ในตอนนี้กันได้เลยครับ
สหกรณ์นี้เป็นสหกรณ์ภาคการเกษตรนะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของคณะกรรมการเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ประกอบด้วยมีผู้จัดการและเจ้าที่มีความเข้มแข็งนะครับ ก็ทำให้สหกรณ์แห่งนี้มีความเข้มแข็ง แล้วก็สมาชิกมีการประกอบอาชีพด้านการเกษตร มีการส่งเสริมอาชีพนะครับ ให้ สมาชิกมีอาชีพที่มีรายได้ที่สูงขึ้นด้านการเกษตร ไม่ว่าถึงเรื่องของการเลี้ยงปลาหรือการทำปลูกมะพร้าวนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของ คนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ และทำให้สหกรณ์สามารถช่วยทางด้านเงินทุนทางด้านตลาดนะครับ ก็ทำให้สมาชิกมีรายได้สูงขึ้น แล้วก็มีความจงรักภักดีกับสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยขึ้นอยู่กับกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ได้ไปให้การสนับสนุนและส่งเสริมสหกรณ์แห่งนี้หนึ่งนะครับ ก็คือการให้ความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับ โดยให้คณะกรรมการมีการบริหาร มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ทางระยะสั้นและระยะยาวนะครับ มีการดำเนินธุรกิจสร้างเครือข่ายธุรกิจนะครับ แล้วก็มีการบริหารการเงินนะครับ โดยให้สมาชิกมีการถือหุ้นเพิ่มมีการฝากเงินทำให้มีทุนภายในที่เข้มแข็งนะครับสหกรณ์ก็สามารถบริหารทุนภายในได้อย่างดีนะครับ
สหกรณ์ของเราบริหารงานโดยใช้หลักการ คุณธรรมนำหน้าการทำงาน และให้โอกาสการทำงานอย่างเต็มกำลัง ความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะ หลักการวิธีการและอุดมการณ์ของสหกรณ์เราครับ ทางสหกรณ์เราได้ มีการประชุมทุกเดือนครับเพื่อนำปัญหาของสมาชิกมาแก้ไขปรับปรุง ไปในแนวทางที่ดีครับผม
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ในพื้นที่ของวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่มแม่บ้านสตรีหลัก2หมู่1นะครับซึ่งเป็นสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัดด้วยนะครับที่นี่ครับเรานัดกับผู้จัดการสหกรณ์เอาไว้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการและกิจกรรมต่างๆที่ร่วมกันทำกับสมาชิกนะครับที่ยืนอยู่ข้างๆผมก็คือผู้จัดการสหกรณ์ศักดานะครับสวัสดีครับผู้จัดการครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพูดคุยกันถึงในพื้นที่เลยนะครับแล้วก็เห็นการทำงานของสมาชิกทุกๆคนที่เราเห็นกันอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นในชุมชนด้วยนะครับคืออะไรฮะ
ครับผม อันนี้หางจระเข้ครับ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้ครับ
ครับเป็นยังไงฮะตัวนี้เราจะไปกระบวนการและไปผลิตยังไงต่อบ้างครับ
ก็คือแปรรูปเป็นว่านน้ำหางจระเข้นะครับของกลุ่มสตรีนะครับ
สินค้าหลักๆของอำเภอบ้านแพ้วมีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็มีน้ำตาลมะพร้าวนะครับแล้วก็มะพร้าวน้ำหอม
ครับ ครับ
ครับน้ำตาลสด
ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
นะครับ วุ้นใช่ครับว่านน้ำหางจระเข้
ว่านหางจระเข้ นะครับที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมาย
ครับผม
นะครับซึ่ง สมาชิกก็แน่นอนที่สุดก็เข้ามาร่วมกับเราก็มาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาในด้านต่างๆสิ่งที่เรามีให้บริการสมาชิกเนี่ยมีด้านอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นด้านสินเชื่อ
ครับ
หรือก็ในด้านของทางวิชาการซึ่งก็ได้จากทางกรมส่งเสริมเข้ามาร่วม
ครับ
ช่วยเหลือเราด้วยก็มีการอบรมสัมมนาต่างๆให้ความรู้ในด้านต่างๆที่สมาชิกต้องการ
ครับ ถ้าย้อนกลับไปที่นี่นะครับประวัติเนี่ยไม่ธรรมดาเท่าที่ผมทราบข้อมูลในเบื้องต้นปัจจุบันนี้ก่อนว่ามีสมาชิกทั้งหมดประมาณกี่คนครับ
ประมาณเกือบ500คนครับ
เกือบ500คนเข้าไปแล้วนะครับตั้งขึ้นมานานหรือยังครับ
ตั้งขึ้นมาเมื่อพ.ศ. 2484 484ครับ
2484 นะครับก็ย้อนหลังกลับไปก็อยู่ที่ประมาณ 70กว่าปีแล้ว
70 กว่าปี ครับผม
โอ้โหเก่าแก่มากนะครับ
ครับผม
แล้วทางสหกรณ์ได้มีการเชื่อมโยงกับสหกรณ์อื่นๆรวมไปถึงชุมชนที่อยู่รอบข้างบ้างไหมครับ
ครับก็มีครับอย่างปุ๋ยน้ำยาหรือ อาหารพืชอาหารสัตว์นะครับที่เราเชื่อมโยงกับทางสหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้ว
อืม ครับ
ซึ่งเขารับจาก CP มาในราคาต้นทุนเราก็ได้ในราคาต้นทุนไปด้วยนะครับแล้วกับชุมชนก็คือจากร้านค้าในชุมชนซึ่งเป็นร้านขายปุ๋ยน้ำยาพวกนี้ปกติสมาชิกเราไปซื้อเองเดียวๆจะต้องมีโฉนดมีอะไรไป
อือฮึ ครับ อืม
ยึดหรือค้ำประกันทำให้เสี่ยงยุ่งยาก
ขั้นตอนจะยุ่งยากหน่อยเออฮะ
แต่เราเชื่อมโยงกับทางร้านค้าโดยที่ร้านค้าเนี่ยจะมาเก็บเงินกับสหกรณ์แต่เรามีข้อต่อรองว่าต้องได้ในราคาถูกแล้วต้องคืนปันผลให้สหกรณ์
อ๋อ
คืนกำไรเพื่อสหกรณ์จะได้คืนปันผลให้กับสมาชิกต่อไป จะได้ถูกลงเป็น2เท่าเป็น 2ชั้น
อ๋อ ก็เรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็ได้
พึ่งพาถูก
นี่คือสิ่งที่ทางสหกรณ์เข้าไปเป็นตัวกลางในการช่วยประสานและก็เจรจาให้นะครับก็แสดงว่าเราไม่มีร้านจำหน่ายวัสดุทางการเกษตรให้กับสมาชิกเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อันนี้คือจุดที่แตกต่างจากที่อื่นเพราะว่าเราไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายของสหกรณ์อื่นๆ
ใช่ครับ ฮะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าในมุมมองของตัวผู้จัดการเองพี่ศักดาเนี่ยมองว่าข้อดีหรือประโยชน์ของการรวมกลุ่มในลักษณะของเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ประกอบอาชีพคล้ายๆกันในพื้นที่เดียวกันในรูปของสหกรณ์เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้าง
ข้อดีคือได้รวมกลุ่มได้เป็นการต่อรอง
อือฮึ
เพื่อให้เกิดผลดีกับสมาชิกโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางมาก
อืม
แล้วก็ การรวมกลุ่มกันเยอะๆเนี่ยสามารถ ที่จะ ทำให้การ ผลิตหรือการขายมันมีอำนาจ
ครับ
มากขึ้นนะมีความเข้มแข็งและอย่างหนึ่งในการรวมกลุ่มนั้นก็ใช้หลักของ
อือฮึ
หลักการสหกรณ์ในการเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับ
คือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ทำให้เรามีอำนาจต่อรองทั้งในแง่ของเราเป็นผู้ซื้อวัตถุดิบต่างๆเราก็ได้ราคาที่ถูกลงเอาไปขายก็ได้ราคาดี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่คือข้อดีของการรวมกลุ่มกันในลักษณะของสหกรณ์
ครับผม ครับผม
นะฮะฟังแบบนี้แล้วอยากจะคุยกับสมาชิกหน่อยท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมไปคุยพร้อมกันเลยนะครับว่าเกษตรกรแล้วก็ที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ด้วยเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างและหลังจากที่มาเป็นสมาชิกแล้วมีสภาพคุณภาพชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปคุยพร้อมกันเลยนะครับ และตอนนี้เราก็จะมาคุยกับหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์ที่นี่นะครับยืนอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ไหนผมนผ่อนคุ้มเจริญครับ
ครับคุณลุงผ่อน
ครับ
นะครับทุกวันนี้ประกอบอาชีพอะไรบ้างครับ
ผมว่าทำตามมาตั้งนานในแล้วครับ
ครับ
แล้วผมก็หยุดผมทำไม่ไหว
อ๋อคือขึ้นตาลแต่ก่อนคือขึ้นตาลเอง
ครับ
เดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวละแต่ว่าที่ผ่านมาทำทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
รู้ขั้นตอนหมดทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้ว
โอ้หลายปีครับเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
เป็นสิบสิบปีแล้วมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ได้กี่ปีแล้วครับ
50 ปีครับ
50 ปี
ครับ
คือสหกรณ์ที่นี่เนี่ยตั้งมาประมาณสัก70 ปีได้ คุณลุงเป็นสมาชิกมา50
72
ปี จำได้ไหมครับว่าแรกเริ่มเดิมทีก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยมีความคิดยังไงใครเป็นคนชวนหรือเราตั้งใจจะมาเป็นสมาชิกยังไง
อ๋อพ่อแม่ผมเป็นอยู่ก่อนครับ
อ๋อ แสดงว่านี่คืออาชีพดั้งเดิม
ครับ
แล้วคุณลุงพอเห็นคุณพ่อคุณแม่เป็นสมาชิกพ่อแม่ก็เลยพาเราไปเป็นสมาชิกสหกรณ์
ครับ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่จำได้ไหมครั้งแรกเป็นสมาชิก
ผมก็ประมาณ20ไม่ได้นะไม่ถึงนะพอ10กว่า
วัยรุ่นอยู่เลยนะ
ครับ
เป็นสมาชิกเห็นการเปลี่ยนแปลงเอาเห็นจากคุณพ่อคุณแม่ของคุณลุงผ่อนก่อนก็ได้นะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงพอหลังจากเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ย
นะ
ชีวิตความเป็นอยู่มันแตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง
ก็มันดีกว่ากันนะครับเพราะเราอะไรเอาอะไรก็ได้ครับ
ครับ เอาอะไรได้ก็ได้คืออะไรฮะ
หมายถึงว่าเราจะยืมเงินกู้เงินเขาให้
อืม ครับ
ถ้าเราเป็นสมาชิกสหกรณ์อยู่
อ่า
เพราะถ้าเราทำอย่างเดียวถ้าเราอย่างขาดเหลือผู้ไฟเงี้ยขาดของเงี้ยขาดเงินเงี้ยเราจะไปเอาก็
ครับ
เขาก็ให้
อ๋อเงินที่ได้มาเอามาทำอะไรบ้าง
ก็หลายทำในน้ำตาลนี่นะครับ
ครับเอามาลงทุนเพิ่ม
เชิบ
เอามาขยายของไปซื้อของอะไรเพิ่ม
กิจการ ครับ
นะฮะ
ซื้อกระบอกซื้ออะไรตาอะไรครับ
ครับแล้วทุกวันนี้นอกจากเรื่องของเงินคุณลุงผ่อนเนี่ยขอความช่วยเหลือกับสหกรณ์หรือขอคำปรึกษาอะไรเรื่องอื่นๆอีกไหมครับ
ก็หลายอย่างครับแต่ว่าแบบว่าให้เราไปต่ออะไรตาอะไรได้นั้นทุกอย่างครับอบรมทุกอย่างนะเขาจะแนะนำให้เรา
อืม อ่า
ว่าเราติดต่อน้ำตาลเราไม่เราขายของไม่ได้อย่างเงี้ยเขาทางสหกรณ์เขาจะช่วยเรา
อ่า ครับเพราะฉะนั้นคิดว่าประโยชน์ของสหกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้าง
โอ้มีประโยชน์นะฮะ
ครับ
มันก็มีหลายอย่างครับมีความดีแล้วเยอะมากเลยนะครับ
อือฮึ
ว่าจะช่วยเราได้ทุกอย่างเพราะเราเดือดร้อนอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยเราครับ
ครับเหมือนกับมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอีกชั้นหนึ่งครับท่านผู้ชมครับคุยกับคุณลุงผ่อนไปแล้วนะครับเดี๋ยวยังมีบุคลากรของกรมส่งเสริมสหกรณ์อีกท่านหนึ่งนะครับที่เราจะไปคุยและผู้จัดการสหกรณ์เนี่ยก็จะเป็นคนพาเราไปคุยด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะผลักดันและก็ส่งเสริมสหกรณ์แห่งนี้นะครับให้เดินหน้าต่อไปได้แต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณคุณลุงผ่อนก่อนครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวตามผมไปคุยกันต่อได้เลยครับ
ทำเกี่ยวกับธุรกิจมะพร้าวอ่อนครับผมก็คือไปซื้อมะพร้าวอ่อนจากลูกสวนมา แล้วก็มาแปรรูปขายส่งออกต่างจังหวัดครับผมก็มีครับเช่นบางทีเอาปุ๋ยยามาลงให้กับเราเราก็เอาไปแจกจ่ายกับสหกรณ์ที่เป็นลูกสวนของเราอีกทีหนึ่งแล้วบางครั้งที่เวลาตลาดตายสหกรณ์ก็จะได้ช่วยหาตลาดตามต่างจังหวัดให้เราครับส่งเสริมทางด้านเงินทุนและ เกี่ยวกับนักวิชาการที่มาช่วยดูแลเรื่องสวนมะพร้าวที่เราทำอยู่ครับเป็นสมาชิกสหกรณ์มา 13 ปีครับผมก็มีความแตกต่างเพราะว่าแต่ก่อนนี้ไม่มีคนมาคอยดูแลคอยหาตลาดให้เราคอยหา ผู้ที่เกี่ยวกับวิทยากรมาดูแล เราก็ทำไปอย่างที่ไม่รู้จุดหมายปลายทางแต่พอมีสหกรณ์เข้ามาช่วยเราเราก็จะ เดินไปในทางที่ดีขึ้นและถูกทางครับผมดีขึ้นยังไงบ้างก็คือคนงานในท้องถิ่นที่อยู่ในละแวกนี้ก็ได้มาเข้าร่วมทำงานอยู่กับเราเป็นกลุ่มขึ้น แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเราเองเนี่ยเราก็สามารถไปเป็นผู้ช่วยสหกรณ์ก็คือช่วยกระจายคนที่อยู่ข้างนอกที่ยังไม่ได้รับความรู้ ถ้าที่ดีพอให้เข้ามาอยู่ในกลุ่มสหกรณ์ครับผมความรู้สึกที่มีกับสหกรณ์นะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาร่วมกับสหกรณ์เพื่อที่ว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ พืชผลทางการเกษตรใดๆแต่ก็ตามสหกรณ์เนี่ยเขาจะมีช่องทางช่วยเหลือเกษตรกรได้หลายๆช่องทางครับผม
ก็ประโยชน์อย่างแรกนะคะก็คือมีรายได้เพิ่มค่ะแล้วก็มีรายได้เพิ่มมาช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายที่จะต้องเดินทางไปทำงานไกลๆไม่ต้องจากบ้านไปแล้วก็ทำให้แบบเย็นก็กลับไปเจอกับครอบครัวค่ะทำให้ครอบครัวอบอุ่นนะคะก็อย่างเมื่อก่อนเนี่ย คนที่ประมาณว่าเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านเนี่ยพอเรา สหกรณ์ได้มาส่งเสริมให้เราจัดตั้งกลุ่มเราก็แนะนำให้เขาเอาลูกไปฝากที่ศูนย์เด็กเล็กแล้วก็มารวมตัวกันทำตั้งแต่บ้านหลังแรกเป็นหลังเล็กๆจากบ้านสมาชิกแล้วก็จากนั้นเราก็มาสร้างอาคารอีกหลังหนึ่งแล้วปัจจุบันนี้ก็เป็นอาคารหลังนี้ค่ะเป็นหลังที่3แล้วก็ทำให้การเป็นอยู่ของครอบครัวดีขึ้นเพราะว่าเหมือนเราทำงานสองคนน่ะไม่ใช่ว่า ภรรยาอยู่บ้านเลี้ยงแต่ลูกค่ะอันนี้ช่วยกันทำถึงเวลาก็ไปรับเด็กกลับจากโรงเรียนเนี่ยค่ะก็บางส่วนลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะคะที่เขาอยู่ที่นี่ก็คือ15 ปีแล้วอะค่ะในส่วนของสหกรณ์ที่เรา ได้การสนับสนุนเนี่ยเขาสนับสนุนเราหลายด้านนะคะหนึ่งให้ในเรื่ององค์ความรู้ของการที่เรามาผลิตและแปรรูปแล้วก็ให้การตลาดประชาสัมพันธ์ให้ประชาสัมพันธ์ให้เราว่ามีของดีอยู่ที่นี่นะอยู่ที่หลักสองนี่คือมีกลุ่มน้ำว่านหางจระเข้นะคะซึ่งก็มีชื่อเสียง มีอยู่ติดอยู่5ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดสมุทรสาครโดยการผลักดันของหน่วยราชการหลายหลายภาคส่วนนะคะก็ตรงนี้นะคะจากเดิมก็มาจากกลุ่มแม่บ้านพอเมื่อปี 2548 จะมีการจดทะเบียนของเกษตรนะคะให้จดวิสาหกิจชุมชนเพื่อมีพรบรับรองทีนี้เราก็จดทะเบียน เป็นวิสาหกิจเสร็จแล้วณตอนนี้ก็คือเรามีผลิตภัณฑ์เริ่มมาจากว่านหางจระเข้ในน้ำใบเตยตอนนี้ก็เพิ่มมาจากน้ำใบเตยเป็นน้ำเก๊กฮวยในน้ำองุ่นแต่เราจะเน้นให้คนได้ทานเนื้อว่านไม่ให้ทานแบบน้ำเปล่าๆอ่ะไม่ว่าทานเก๊กฮวยอย่างเดียวเราจะเน้นให้ทานในเรื่องเนื้อว่านหางจระเข้ซึ่งมีประโยชน์มากมายในทานไปแล้วนะคะแล้วก็ตลาดของเราส่วนมากก็เราจะมีเป็นการตลาดด้วยทำเองด้วยตลาดแล้วก็จะมีการตลาดที่มารับสินค้าเราไปขึ้นตามห้างค่ะแล้วก็ร้านขายของฝากก็จะมีกรุงเทพเป็นหลักแล้วก็จะมีสายภาคตะวันออกแล้วก็มีไปถึงเมืองกาญ
ครับวันนี้เราก็พาท่านมาดู บ้านสมาชิกที่ทำตาลมะพร้าวนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ผมแนะนำ เจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมคุณนครประสาทพร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าหน้าที่ครับเชิญทางนี้หน่อยฮะขออนุญาตคุยด้วยหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมได้ครับได้ ได้ครับยินดีครับ
นะครับ วันนี้พี่นครมาดูสมาชิกนะครับอยู่ที่นี่เขาก็กำลังตักน้ำตาลอยู่พอดีเลย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับแต่ถามหน้าที่หลักๆก่อนครับว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ที่มาดูแลสมาชิกที่นี่ครับเรามีหน้าที่ดูแลอะไรยังไงบ้างครับ
ด้วยภารกิจของ ทางงานส่งเสริมสหกรณ์ซึ่งส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับภารกิจหลักของเราที่เราดูแลรับผิดชอบสหกรณ์โดยตรง
ครับ ครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมความเป็นอยู่ของสมาชิก
ครับ
นะครับให้มีความกินดีอยู่ดี
อืม
นะครับนี่ก็คือหลักสำคัญที่สุดเลยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เรามาส่งเสริมสมาชิกนั่นก็คือในเรื่องของการรวมกลุ่ม
ครับ
ในการที่จะให้สมาชิกเนี่ยใช้วิธีการที่เรียกว่าสหกรณ์เป็นแนวทางของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในด้านเศรษฐกิจ
ครับ อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องตลาดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่ใช้วิธีการของสมาชิกหลายๆคนมารวมกันเป็นสหกรณ์ขึ้นมา
ครับ ครับ
และใช้สหกรณ์เนี่ยที่เป็นสถาบันองค์กร มาดำเนินการในการแก้ไขปัญหาของมวลสมาชิกทั้งหมด
ข้อดีของการรวมกลุ่มในลักษณะสหกรณ์จะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องอะไรได้บ้างครับ
คือในการรวมกลุ่มเนี่ยมันเป็นพลัง
ครับ
นะครับเป็นพลังที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้
ครับ
ในการรวมกลุ่มเนี่ยในเรื่องของสหกรณ์จะเป็นวิธีการหนึ่งคือในเรื่องของการที่เราจะใช้พลังที่เรามีอยู่เนี่ยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทุน
อืม ครับ
เรื่องของการค้าการขายอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัญหาซึ่งเป็นปัญหาพื้นฐานของเกษตรกรโดยทั่วไปแต่ถ้าต่างคนต่างขายต่างคนต่างทำต่างคนต่างซื้อสุดท้ายมันก็ยังโดนเอารัดเอาเปรียบอยู่ดีแต่วิธีการของสหกรณ์ก็คือการรวมพลังขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
ในการใช้แนวทางของสหกรณ์เป็นแนวทางของการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
แสดงว่าเราลงพื้นที่มาเราก็พยายามที่จะดึงพลังมวลชนพยายามที่จะเกี่ยวทุกๆคนให้มาอยู่รวมกัน
ใช่พลังของ อยู่รวมกันโดยใช้วิธีการของเขาในการรวมกลุ่มเป็นสหกรณ์ขึ้นมานี่แหละ
อ๋อ ครับถามตรงๆครับว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของสมาชิกหลังจากที่เราเข้ามาดูแลยังไงบ้างครับ
อย่างของสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจที่เราได้เห็นนะฮะ
ครับ
ซึ่งสหกรณ์นี้นะครับความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยเขาสามารถจะช่วยแก้ไขปัญหาหลายๆด้านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดอย่างเช่นวันที่เรามาดูในเรื่องของการทำน้ำตาลเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ
เดิมทีปัญหาของเกษตรกรก็คือเรื่องของเงินทุนที่เขาไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการจำหน่ายเมื่อเขาผลิตมาแล้วเนี่ยการจำหน่าย
อืม ผลิตมาแล้วไม่รู้จะขายใคร
ใช่ใช่ถูกต้อง
ตรงนี้เราเข้ามาช่วย
เราก็เข้ามาช่วยมาให้คำแนะนำว่าคุณก็มาความเดือดร้อนคุณก็ไปพึ่งพาสหกรณ์สิที่คุณเป็นสมาชิกอยู่แล้วคุณก็มาขอยืมเงินทุนจากสหกรณ์ไป
อ๋อ อืม อืม อืม
สหกรณ์ก็มีเงินทุนให้คุณ
อืม
เงินทุนตรงนั้นน่ะก็คุณเอามาทำในเรื่องของการดำเนินการในการที่คุณจะผลิตน้ำตาลใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่อคุณมีปัญหาว่าตลาดหาที่ไหนไม่ได้
ครับ อืม อืม
คุณก็ไปพึ่งพากลับไปหาสหกรณ์อีกสหกรณ์ก็จะหาช่วยหาตลาดให้
ครับ ครับ
นี่ก็คือคำในส่วนของผมในฐานะฝ่ายส่งเสริมที่จะให้คำแนะนำกับสมาชิก
อ๋อพอมีรายได้มาก็ไปฝากสหกรณ์อีก
ทั้งหมด สหกรณ์ใช่แต่ว่าคุณ
ทุกอย่างมันก็หมุนเวียน
หมุนเวียนมันจะหมุนเวียนให้กับสมาชิกรายอื่นๆต่อ
อืม ครับนี่คือความสำคัญของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ย้อนกลับมานะครับทางพี่ศักดาอีกเล็กน้อยนะครับว่าแนวทางการพัฒนาสหกรณ์ประสานกสิกิจในอนาคตเนี่ยได้วางแนวทางไว้ยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ
คือในอนาคตนะครับเราก็ได้วางแนวทางว่าสหกรณ์เรานั้นอยู่ตรงท่ารถนั้นมันคับแคบ
ครับ
แล้วก็
เปลี่ยนสถานที่เหรอฮะอาจจะย้ายสถานที่
เปลี่ยน เราอาจจะย้ายมาตรงที่ ที่สหกรณ์มีพื้นที่อยู่ 18 ไร่ ซึ่งตอนนี้ทำแปลงนาสาธิตอยู่
ครับ
เรา น่าจะมา ปลูกสำนักงานอยู่ที่นั่น แล้วก็
ครับ
รวบรวมนะครับ ตอนนี้ถ้าคิดว่า สักพักหนึ่งสินค้าเรา เริ่มเข้าที่เข้าทาง
ครับ
ก็จะ รวบรวม สินค้าเพื่อเชื่อมโยงกับเครือข่ายนะครับ
ครับแสดงว่าเราก็ยังคงมั่นใจในระบบสหกรณ์ว่าจะสามารถพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ
สุดท้ายตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่พี่ศักดาเน้นย้ำนะครับก็คือการค่อยๆเติบโตไปอย่างมั่นคงแล้วก็เข้มแข็งแล้วก็พี่นครก็ย้ำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าการรวมกลุ่มการรวมพลังตรงนี้นะครับถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยสร้างอำนาจต่อรองนะครับสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตและสามารถช่วยกระจายสินค้าผลิตภัณฑ์ภายในท้องถิ่นให้กระจายอย่างกว้างขวางมากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เราได้เห็นข้อดีต่างๆในการรวมกลุ่มในลักษณะของสหกรณ์นะครับสำหรับสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัดที่บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
รายการยังไม่จบนะครับไปตามกันต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเล่าชาวสหกรณ์วันนี้นะคะเรามีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะซึ่งเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2556 นายจุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนิคมการเกษตรพืชอาหารและพืชพลังงานทดแทนและพัฒนาศักยภาพในการจัดที่ดินในเขตนิคมสหกรณ์ประจำปีงบประมาณ 2557 ณ โรงแรมเชียงใหม่ภูคำ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ การจัดสัมมนาในครั้งนี้นะคะเป็นการดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานประจำปี 2557 ซึ่งกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้จัดขึ้นโดยรวม 2 แผนงานเข้าด้วยกันนะคะก็คือแผนงานนิคมการเกษตรพืชอาหารและพืชพลังงานทดแทนในเขตนิคมสหกรณ์และแผนงานจัดที่ดินทำกินและการกระจายกรรมสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติจัดที่ดินเพื่อการครองชีพพุทธศักราช 2511 ค่ะผู้เข้าร่วมสัมมนาก็ประกอบด้วยผู้อำนวยการนิคมสหกรณ์และกรรมการของสหกรณ์นิคมที่เข้าร่วมโครงการนิคมการเกษตรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ทราบแนวทางในการปฏิบัติงานตามแผนงานประจำปี 2557 แล้วก็เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานของนิคมสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ โครงการนิคมการเกษตรพืชอาหารและพืชพลังงานทดแทนถือเป็นโครงการบูรณาการกระทรวงเพื่อขับเคลื่อนนโยบายการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจภาคการเกษตรโดยมีเป้าหมายการจัดการสินค้าเกษตรอย่างครบวงจรค่ะอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์นิคมให้มีความเข้มแข็งด้วยนะคะซึ่งนอกเหนือจากการจัดที่ดินแล้วนิคมสหกรณ์ก็ยังมีบทบาทในการส่งเสริมสหกรณ์ทั้งในด้านการสหกรณ์และการส่งเสริมอาชีพให้แก่สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรค่ะเพื่อให้สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนตามอุดมการณ์หลักการและวิธีการของสหกรณ์ค่ะ สำหรับเรื่องเล่าชาวสหกรณ์สัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
เอาละครับมาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้วคงจะต้องมาอ่านจดหมายและไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งกันเข้ามาเช่นเคยนะครับสำหรับฉบับแรกนะครับเป็นไปรษณียบัตรจากคุณอัญญาสมิตะสิรินะครับมาจากอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเขียนมาเป็นกลอนเลยนะครับขออนุญาตอ่านในช่วงนี้ให้ฟังกันสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาเติมคุณค่าภูมิปัญญาเพิ่มเสริมเศรษฐกิจยกระดับปรับสมดุลคุณภาพชีวิตได้ข้อคิดเพื่อเกษตรกรไทยก้าวไกลเอ่ยเป็นกลอนที่เพราะมากๆนะครับขอบคุณมากเลยครับส่วนอีกท่านหนึ่งมาจากคุณสุชาตินิ่มหนูอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขียนมาบอกว่าช่วงนี้นะครับสถานการณ์บ้านเมืองเต็มไปด้วยความขัดแย้งก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายให้มีความรักความสามัคคีและก็ขอเสนอให้รายการนี้ออกอากาศในวันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยเพื่อให้เด็กๆและเยาวชนได้ดูกันนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับข้อเสนอและก็ความคิดเห็นทุกๆความเห็นที่ส่งกันเข้ามานะครับส่วนท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมีส่วนร่วมกับทางรายการนะครับสามารถส่งข้อมูลความเห็นข้อแนะนำติชมนะครับให้กำลังใจทีมงานส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับและเราก็จะมอบเสื้อสวยๆเป็นที่ระลึกจากทางรายการส่งไปให้ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับและที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมในตอนนี้ก็เป็นเพียงแค่สินค้าเกษตรแปรรูปส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัดที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันก็ยังคงต้องได้รับการสนับสนุนและช่วยเหลือจากคณะกรรมการสหกรณ์นะครับที่ลงทุนลงแรงเข้าไปช่วยเหลือในการเพิ่มช่องทางสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับสมาชิกให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองจนนำไปสู่การรวมตัวกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเข้มแข็งในชุมชนแห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วมใจ